สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังนะครับ ผมจะแกะแนวทางครับลุงปีเตอร์แบรนด์นะฮะเขาเทรด Price Pattern ร่ำรวยครับ ทั้งที่มันมี win rate แค่ 25% นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมอยากจะขยายความนะจาก ประเด็นที่ผมเอาไปโพสต์ที่เพจเซียวบุ๊กครับ ลุงปีเตอร์แบรนด์แกก็ได้โพสต์ Twitter ครับ Twitter เกี่ยวกับ Price Pattern ที่ผมว่า อาจจะทำให้มือใหม่จำนวนมากเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเทคนิคมันแม่นยำต่ำจังมานี้นะ แล้วก็ Price Pattern แม่นยำเพียงแค่ 25% เองหรือประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ถ้าคุณประสบการณ์ไม่มากพอเนี่ยคุณจะเข้าใจผิดนะฮะ แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่า เกมการเทรดนั้นมันก็เป็นเกมที่เรียกว่า ใครๆก็เข้ามาได้ครับไม่ต้องมีความรู้หรอกขอแค่มีความโลภก็พอ <laughs> มีเงินและความโลภงั้นเนี่ย การที่เรามองว่าการเทรดที่ดีต้องมี win rate สูงฮะ การเทรดที่ทำเงินนั้นต้องมี win rate สูงเป็นเรื่องธรรมดาครับของมือใหม่ที่ไร้ประสบการณ์แต่ว่า ลุงปีเตอร์แบรนด์นั้นเขา นำเสนอประเด็นแบบนี้ผมว่าดีนะมันเบิกเนตรฮะ เบิกเนตรสำหรับคนที่สนใจ ในการเทรดสายกราฟนะฮะว่าเนี่ย ความจริงเป็นไงนะฮะความจริงเป็นไงแต่ว่า ทำไมครับทำไมเขายังคงเทรดด้วย Price Pattern อยู่ ทั้งที่มี win rate เป็นแค่ 25% เนี่ยผมอยากจะ ชี้ชวนให้ท่านทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีนะครับ แล้วถ้าคุณเข้าใจนะ ไม่ทำให้คุณนั้น เอาไปใช้งานได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ลุงปีเตอร์แบรนด์ได้ทวีต ข้อความประมาณนี้ว่านะฮะ Price Pattern เนี่ยนะ จากที่แกเทรดมา50ปีนะแกก็สะสม ข้อมูลมาบอกว่านะ Price Pattern นั้นอะ พอมันฟอร์มตัวเป็น Price Pattern ที่เรารู้จักนะ ไม่ว่าจะเป็น flag flat base ต่างๆนานาที่เป็นที่รู้จักกันทั้งหลายนั้น ลุงปีเตอร์ว่า มันจะเคลื่อนไหวหลังจากนั้น3ทางครับ คือนะครับ รูปแบบเปลี่ยนไปเป็นสิ่งอื่นครับก็คือครึ่งทั้งหมดเลยคือ มันจะ ประมาณว่าอาจจะออกข้างไร้สาระไปมันไม่วิ่งขึ้นมานะฮะมันแค่ซึมๆมาเนี่ยนะ ครึ่งหนึ่งทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ทะลุได้ครับ แล้วก็ false breakout 25% ของที่เหลือแล้วก็ breakout แล้วไปต่อครับ มี 25% ครับ หมายความว่าอะไรครับ ความแม่นยำของ Breakout มีเพียงแค่ 25% เท่านั้นนะฮะ ลุงปีเตอร์แกก็ดักเลยว่าเนี่ยมือใหม่นะโอ้โหบางคนอาจมองว่า ถ้ามีความแม่นยำเพียงแค่ 25% เนี่ย ทำไมต้องเสียเวลาใช้มันด้วยล่ะนะฮะ ลุงเลยตอบว่าลุงก็ถามเองตอบเองนะ ถ้าใครมีมุมมองแบบนี้แสดงว่า ล้มเหลวในการเทรดครับ หรือขาดประสบการณ์ครับคือว่าถ้าคุณเทรดขาดทุนซ้ำซากนะแสดงว่าคุณมีมุมมองแบบเนี้ยมุมมองที่ โฟกัสความแม่นยำครับ หรือถ้าคุณขาดประสบการณ์ ชัดเจนว่าคุณก็โฟกัสความแม่นยำเช่นกัน แต่ถ้าคุณมีประสบการณ์นะฮะ คุณจะเข้าใจเลยว่าอย่างปู่เนี่ย ทั้งปู่ทั้งลุงนะเรียกคู่นะผมบางทีผมเรียกปู่เรียกลุงนะก็สลับกันนะ ลุงปีเตอร์แบรนด์เนี่ยบอกว่า สำหรับเขานะจากประสบการณ์50 ปีที่เขาเทรดและได้กำไรจนกระทั่ง เป็น Market Wizard นั้นแกบอกเลยว่าการเทรด ที่มันเป็นระบบนั้นนะ entry หรือการ selection นั้น มันมีความสำคัญน้อยมากครับ ถ้าคุณตามงานผมเนี่ยผมจะบอกเสมอว่า 10% ครับ จุดเข้าซื้อ entry ฮะ 10% ของทั้งหมดครับจาก 100% นะกระบวนการนะ entry จะมี impact ต่อความสำเร็จเพียงแค่ 10% ครับ มันยังมีส่วนที่เป็น impact สำคัญคืออะไรครับ กระบวนการครับการบริหารการเทรดฮะ จัดการอารมณ์แล้วก็บริหารความเสี่ยงครับเนี่ย30 30 10อย่างนี้แล้วกันนะครับ process 30% จัดการอารมณ์ 30% แล้วก็บริหารความเสี่ยง 30% ครับ ส่วน entry นั้น สำคัญแค่ 10% ครับ ด้วยเหตุนี้ฮะ มันจึง เรียกว่าไปอธิบายได้ว่าทำไมเนี่ยนะ ทำไมลุงปีเตอร์แบรนด์น่ะ แกยังคงเทรดนะฮะ breakout price pattern เนี่ย แล้วได้กำไรมากมายอ่ะทั้งที่มันมี rate 25% เพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าแก ไปโฟกัสที่การบริหารการเทรดฮะ ไม่ว่าจะเป็น process บริหารความเสี่ยงครับแล้วก็จัดการอารมณ์นั้น แม้จะมี rate ไปแค่ 25% ก็จะได้กำไรก้อนโตแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังนะ ผ่านเรื่องของอะไร position sizing ครับนี่สำคัญครับ position sizing เนี่ย เป็นคีย์สำคัญที่ทำให้ ระบบเทรดที่มีความแม่นยำเพียงแค่ 25% นั้น มัน work แล้วก็ร่ำรวยได้ครับเนี่ย position sizing เล่มนี้บอกคุณได้นะครับคืออะไรครับ ผมใช้หลักการนี้แล้วกันเอาอธิบายผมแล้วกันเพราะว่าลุงปีเตอร์แบรนด์ก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะเดี๋ยวว่า ถ้าการ breakout มันมี win rate เพียงแค่ 25% ทำไมผมยังคงใช้ breakout อยู่แล้วก็ทำเงินจากมันได้ครับ 1 ครับ การเทรด breakout มันจะบอกไวมากครับว่า entry นั้นอ่ะมันถูกหรือผิดครับ ชนะหรือแพ้ไวมากครับอะไรครับ breakout เราซื้อเราต้องการมันวิ่งขึ้นครับชัดนะฮะ breakout ถ้าราคาทะลุ price pattern มันต้องวิ่งขึ้น เป็นความคาดหวังของการเทรดแบบนี้ฮะดังนั้นเนี่ยถ้าวิ่งขึ้นแสดงว่าเราคิดถูกครับ แต่ถ้าไม่วิ่งขึ้นหรือมันออกข้างเนี่ยแสดงว่าคิดผิดละหรือร่วงลงเนี่ยคิดผิดละเราสามารถคัดผู้แพ้ไปได้ไวมากครับ breakout นะดังนั้นเนี่ยไอ้หุ้นเนี่ยใน100ตัวนะ75ตัวเนี่ยผมสามารถคัดออกไวมากครับหนึ่งนะว่าอันนี้แพ้ละนอกจากนั้นครับผมจะมี position size ไม้แรกที่น้อยครับพอน้อยปั๊บเนี่ยฮะถ้าคิดผิดผมเสียน้อยมากครับเรียกว่าที่ผมใช้ตอนนี้คือว่า200บาทครับเสีย200บาทผมจำกัดแค่นี้ฮะถ้าซื้อไม้แรกแล้วไม่ไปซื้อไม้แรกแล้วมันล้มเหลวผมจะเสียแค่200บาทครับและบ่อยครั้งครับไม่ถึงด้วยซ้ำไปเพราะว่าอะไรครับผมตัดขาดทุน 10% ใช่ไหมซื้อไม้แรกถ้าไม่ไปเนี่ยผมก็รอขายละบางตัวเนี่ยนะมันหลุดแนวรับที่มีนัยสำคัญผมก็ขายแล้วครับไม่ถึง 10% เลยบางตัวก็ 2% 3% 5% นะตามหลักการฮะตามลักษณะ Price Pattern ครับดังนั้นเนี่ยความสูญเสียของการตัดขาดทุนหุ้นผู้แพ้อ่อนแอเนี่ยไวมากครับเสียไม่เคยถึง 10% ซ้ำไปโดยเฉลี่ยประมาณสัก 5% เนี่ยมันเนี่ยดังนั้นเนี่ยข้อดีของการเทรด breakout คือว่าเนี่ยถ้าคิดผิดเนี่ยเสียน้อยมากครับถ้าคุณเข้าใจเรื่องของ position sizing นะฮะถ้าคุณเข้าใจเจตนาของ position sizing ในแบบที่เรียกว่า progressive exposure นะคุณจะทำนี้ได้ครับเล่มนี้มีนะครับผมอธิบายชัดเจนแล้วดังนั้นน่ะการเทรด breakout นะครับถ้าคุณรู้ไว้ว่าคิดผิดเนี่ยคุณจะจำกัดขนาดความสูญเสียได้ไวมากละน้อยมากครับนะฮะ สมมติละกัน risk 1 คือ 200 บาทแล้วกันคิดกลมๆนะ แต่ถ้ามันเป็นผู้ชนะครับนะ ซึ่งลุงปีเตอร์ว่ามีเพียงแค่ 25% ซึ่งเหลือแดกแล้วครับโอ้เหลือเฟือแล้วพูดผิดเหลือเฟือแล้วเพราะอะไรครับ เพราะว่า ถ้าคุณมี win rate นะฮะ 25%ฮะ คุณ risk 1 reward 3 คุณจะเท่าทุนครับ แต่ไม่ได้กลางว่าที่คุณมี risk 1 reward 5 นะ กำไรติดมือครับ และ ถ้าคุณสามารถที่จะ risk 1 reward 10 นะครับกำไรบานเบอเลยฮะ แล้วทำยังไงครับ ถึงจะได้แบบนั้นฮะ ง่ายมากครับ position sizing ครับ progressive exposure เข้าไปครับนะฮะคืออะไรครับ คุณคิดถูกครับนะฮะ break out นั้น ลุงปีเตอร์บอกว่า มันจะวิ่งได้ครับ ไปถึงเป้าหมายเราครับนะฮะ มี 2 แบบนะครับเพื่อนนะครับ ระดับนะฮะ 20-30% ครับ จากการ break out นะ จากฐานราคา จากกรอบการจากแนวต้านนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง ปู่โอนิลครับนะฮะวิลเลียมเจโอนิลบอกไว้เลย เขาเก็บประวัติแล้วเนี่ย การ break out ฐานราคานั้นโดยปกตินะ โดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสัก 20-30% ครับนะฮะเป้าหมายละ เห็นไหมครับว่าเนี่ย มันวิ่งได้ประมาณเนี้ย 20-30% ครับ คุณพอเห็น เส้นทางไหมมันจะไปถึงไหนครับ reward ที่คุณคาดหวังเนี่ยประมาณเนี้ยครับ ดังนั้นฮะ ถ้าคุณนะฮะอยากได้ครับ reward โตเป็น 10 เท่าของ risk ทำไงครับ เพิ่ม position size ครับ ถ้าผมซื้อไม้แรก 2,000 บาทใช่ไหม ตัดขาดทุนผมเสีย เอ้ยผมซื้อไม้แรกเนี่ย 2,000 บาท ตัดขาดทุน 10%เสีย 200 บาท แสดงว่า ขนาด risk ผมเนี่ย ค่าเฉลี่ยคือต้นทุนผมอยู่ที่200 บาท ดังนั้นอ่ะ ถ้าผม let profit run ผู้ชนะ ซึ่งมีแค่ 25%ทั้งหมดเนี่ย ได้ กำไร 1,000 บาทเนี่ย ผม1ต่อ5นะ ยิ่งได้เป็น 2,000 บาทขึ้นกับ1ต่อ10อะนะ ทำไงครับ ผมใช้หลักการ position size เพิ่มครับ วิ่งขึ้นซื้อเพิ่มครับ วิ่งขึ้นซื้อเพิ่มครับ ครั้งแรกนะจำได้ว่าถ้าผมซื้อแค่ 2,000 เนี่ย ถ้าผมไม่ซื้อเพิ่มนะ ผมต้องทนทุน50%ซึ่งยากมันไปไม่ได้ละแต่ว่าถ้าผมเพิ่มไซส์เป็น 4,000 ล่ะ มันวิ่ง 25%ผมได้กำไร 1,000 ละ1ต่อ5นะ ถ้าผมเพิ่มไซส์ล่ะ เป็น 10,000 บาท มันวิ่ง 10%นะ ผมได้กำไร 1,000 แล้ว เห็นไหมครับว่าเนี่ย ไซส์ที่เราเพิ่มมาเนี่ย มันจะมีผลต่อขนาดกำไรครับ นี่แหละครับที่ทำให้ นักเทรดสำเร็จนั้นน่ะ เขายังคงใช้ การเทรด breakout อยู่ถึงแม้ว่าจะมี win rate แค่ 25% แต่เขาไม่แคร์ครับเพราะอะไรครับหนึ่งคือ เขารู้ไว้ว่าคิดผิดครับ หนึ่งนะ สองคือเขา คุ้นเคยกับมันละ เขาคุ้นเคยว่าเนี่ยซื้อแบบนี้เขามั่นใจ ไม่รู้หรอกว่ามันจะ ไปชัวร์หรือไม่ชัวร์แต่ว่าเขารู้ว่าเนี่ยแบบเนี้ย เขาชอบอะ ชอบซื้อ breakout อะครับมันต้องเป็นลักษณะการ คือหน้าเทรดของคุณอะมันต้องเป็นหน้าเทรดที่คุณคุ้นเคยและชอบมันคล้ายกับว่า กลยุทธ์คุณอะมันก็เหมือนคู่ชีวิตคุณนะฮะมันก็ไม่ perfect หรอกแต่ว่าเอ้ย มันอยู่ในด้านดีได้อะด้านเสียก็ หยวนๆก็ได้ครับแบบนี้นะ เช่นกันการเทรดเช่นไงครับ เทรด breakout นั้นอะ ถึงแม้จะมี win rate แค่ 25% เนี่ย เขาก็ไม่ซีเรียสครับเพราะอะไรครับถ้าเขา รู้ไวว่าคิดผิดและเขาเสียน้อยเนี่ยโอเคละเขาสบายใจละ นักเทรดเซียนทุกคนนะฮะ เป็น คนที่ตัดขาดทุนไวมากครับและไว กล้าตัดขาดทุน ยอมรับว่าคิดผิดได้ไวมากครับตัดทิ้งไวมากครับดังนั้นเนี่ย breakout ถ้ามันไม่ขึ้น และมันสวนทางนะ ตัดขาดทุนไว้ครับเขาจำกัด ความสูญเสียได้จำกัด risk ได้ครับนะฮะ จากนั้นอ่ะ ถ้าเป็นผู้ชนะเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มไซส์ให้ได้ reward ตามที่เขาคาดหวังที่เราต้องการครับ เพิ่มขนาดลงไปเพิ่มขนาดเข้าไปเข้าไปในผู้ชนะเรื่อยๆครับในสุด ผมเองนะ ประสบการณ์ผมเองนะอันนี้ลุงปีเตอร์ก็ไม่ได้บอกผมเนี่ย มีบางตัวนะครับผมเพิ่มไซส์ และ take profit นั้น ผมได้ reward โตกว่า risk 35 เท่าครับ คุณคิดดูสิ win rate ต่ำมากนะแต่ว่า reward ของผมนั้นอะระดับนี้ฮะ5 เท่าเนี่ยคือธรรมดามากครับ10 เท่านี่เห็นแน่นอนครับบางตัวนั่น ไปไกลถึงระดับ30 เท่าเลย จึงอย่าแปลกใจทำไม win rate แค่ 25% นั้น ทำเงินให้อย่างมากมายเพราะเนี่ย การเทรดนั้นไม่ใช่แค่ entry ครับ แต่เป็นเรื่องของการนะครับบริหารการเทรดบริหารความเสี่ยงไง ถ้าคุณโฟกัสเรื่องนั้นนะถ้าคุณยอมรับความจริงว่าการเทรดไม่ใช่แค่การเลือกหุ้นไม่ใช่แค่การเข้าซื้อแต่ว่า มันเป็นการบริหารความเสี่ยงบริหารการเทรดนะ อะไรก็ง่ายนะครับ ทำเงินแน่นอนฮะโดยเฉพาะ การเข้าใจ position sizing นะ เรื่องนี้เด่นมากครับ สำหรับผมนั้นนี่คือ เรียกว่าเป็น aha moment เป็นจุดเปลี่ยนเลย ทำให้ผมนั้น รอดจากการดรอดาวครับดรอดาวน้อยครับแต่พอ โอกาสดีๆมานะ คือหุ้นผู้แพ้ ผมจะรอดจากมันฮะ แต่หุ้นผู้ชนะ ผมจะได้กำไรก้อนโตจากมันนะครับที่ risk 1 reward 10 ได้เลยนะฮะ position sizing ช่วยได้นะครับ ก็แนะนำนะครับไอเดียพวกนี้นะ อาจจะลึกหน่อยสำหรับมือใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเทรดมานานพอนะ คลิปนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองคุณแล้วก็ ทำให้คุณเทรดได้กำไรมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ